ค่ะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวยุมาต่อนะคะ ที่เมื่อกี้อะค่ะค้างไว้นะคะ เรื่อง Audience Insight นะคะ ก็ให้เราอะค่ะ คลิกไปที่ลิงก์ อันนี้ลิงก์ยุเอาไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้วนะคะ พอมาใต้คลิปตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะได้ Audience Insight ก็คือข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย เราก็เลือกอะค่ะนะคะ อันนี้เป็นไทยนะคะ แล้วก็เราจะยิง ad หา เมื่อกี้เราอายุประมาณ 40 ใช่ไหม เราก็เลือกตรงนี้ประมาณ 40 ผู้หญิงนะคะ ขายอกฟู สมมุติว่ายูจะใช้คำว่ายาสีฟันดูดิ keyword เนี้ยค่ะนะคะ มีไหมโอเค ดันมี ก็คือค่อยๆไล่ไปนะยาสีฟัน ยี่ห้อยาสีฟัน ยาสระผม ยี่ห้อยาสระผมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบค่อยๆเป็นคำแตก คือเราจะได้แบบเวลาทำอะค่ะ ให้ลองเขียนเป็นแบบเหมือน mind map อะค่ะ แล้วมันจะแบบสเกลออกมาเลยว่ามันมีคำไหนอะไรยังไงบ้าง เราจะได้ไม่ตันนะคะ เวลาที่เราทำ ad เนาะนะคะ โอเค พออันนี้เรามาคำว่าที่ยาสีฟันอายุผู้หญิงอายุประมาณ 40 ซึ่งเราอะค่ะจะเห็นข้อมูลทาง <laughs> ประชากรศาสตร์นะคะ เขาก็จะบอกว่าประมาณที่อยู่วัยเนี้ยตั้งแต่อายุ 40 ขึ้นไปเนี้ยนะคะ ก็คนที่ keyword เกี่ยวกับยาสีฟันเนี้ยค่ะนะคะ ก็ประมาณช่วง 45 ถึง 54 มี 40% ที่ชอบนะ แล้วก็ 35 ถึง 44 มี 31% เผื่อบางคนนะคะจะ scale ad นะคะให้ range อายุให้ได้ตามนี้ แล้วก็เลือกเอา range อายุพวกนี้ค่ะมายิง ad ได้ แล้วทีนี้นะคะเขาก็จะมีนะคะว่าแล้วคนเนี่ยค่ะเขาชอบเพจประมาณแนวเพจแบบไหน มันเหมือนกับสินค้าเราไหมนะคะ สมมุติว่าโอเคยูใช้คำว่ายาสีฟันตรงนี้นะ มันจะมีเพจอันที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องมากที่สุดคือดรพจนาอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรอะพจนาชาวอินเชียงใหม่ไทยแลนด์ ไปดูหน่อยซิว่าเขาขายสินค้าเกี่ยวกับตัวอะไรนะคะ ไว้เซรั่มเป็นครีมใช่ไหมนะคะ โอเค แต่ตัวเราขายวิตามินไง พอเราขายวิตามิน อันนี้มันเป็นครีม skincare แสดงว่า keyword เนี้ยน่าจะเหมาะเกี่ยวกับพวกที่ขาย skincare มากกว่าที่จะเป็นแบบตัวสินค้าเราอะที่เราขายอกฟูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันดีผ้าไหมนะคะ หรือว่าถ้าใครขายแบบพวกแบบแฟชั่น ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่า keyword เนี้ยยาสีฟันเนี้ยค่ะ คนก็ชอบเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นเสื้อผ้าผ้าไหมอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งนะวิธีการดูก็ยูก็จะดูประมาณนี้เนาะนะคะผ้าไหมกระเป๋าใช่ไหมปลาผ้าปาเต๊ะเสื้อผ้าพลอยพลอยแฟชั่น อันนี้คืออะไร เป็นเพจเกี่ยวกับอะไร เสื้อผ้าพลอยพลอยแฟชั่นแสดงว่าเสื้อผ้าถ้าแสดงว่าถ้าเรายิง ad keyword คำว่ายาสีฟันเนี้ยค่ะ มันจะไปเจอกลุ่มคนที่ชอบกดไลค์เพจแนวนี้ ซึ่งเราก็ดูว่ามันเหมือนกับสินค้าเราไหม ถ้าเหมือนเราก็ลองใช้ keyword ตัวพวกนี้ค่ะ มาทำไป test ดูก่อนนะคะ แต่ถ้าว่าไม่ใช่บางคนขายแบบพวกอะไรล่ะสมมุติว่าบางคนขายอุปกรณ์ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใช้ keyword ว่ายาสีฟัน มันก็ไม่ใช่แนวแบบสินค้าเราเลย มันอาจจะยิง ad ไม่ตรงทำให้เราเปลืองตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แชร์วิธีการนะ วิธีการหา keyword หาดู Audience Insight มันอาจจะดูละเอียดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำอ่ะมันจะประหยัดตังค์เพราะว่ายุก็ทำแนวประมาณนี้แหละ คือเราต้องนั่งเขียนนะคะโครงสร้างขึ้นมาก่อนนะคะว่าจะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้าง เพราะว่าสิ่งที่ยุจะแชร์ให้ก็คือยุจะทำทั้งตัวเปิดก็คือตัว keyword หา keyword ใหม่อะค่ะ แล้วก็ตัว lookalike คือหาคนที่มีพฤติกรรมอะค่ะ คล้ายๆที่จะชอบของเรา เพราะว่าเราเคยยิงสินค้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่ได้มา คือคนที่เขาซื้อเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ แล้วเรามาทำ lookalike ได้ แล้วก็นะคะ funnel อีกอันนึงนะคะตัวที่ 3 ก็คือตัว remarketing จะ step ให้ว่าค่ะว่าถ้าเราอะค่ะจะทำ ad remarketing อะค่ะ เราอะค่ะจะต้อง run step ประมาณไหน อันนี้คือส่วนตัวที่ทำแล้วก็มันค่า ad อะคือยุยิง ad มาแบบจริงๆจังๆเดือนละ6หลักเนาะ6หลัก 6หลักเนี้ยค่ะ ก็ค่า ad จะไม่เกิน 20%น่ะค่าคือหลายๆคนจะเจอแบบเหมือนค่า ad แพงเกิน 30 40 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนตัวไม่เกิน 20%นะ ที่ตั้งแต่ยิง ad มาแบบจริงๆจังๆที่เดือนละ 6 หลักอะค่ะ ก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับสอนนะ คือแต่ว่าอันนี้คือแบ่งปันตามประสบการณ์แชร์ช่วยๆกันนะคะ ให้กับน้องๆเนาะนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันอีก EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆมาแชร์ให้นะคะ จะให้จบภายในเป้าไว้ว่าจะ